By Adi Sugiarto and Band.
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตั้มรถหกล้อดั้มซิ่งครับผม คลิปนี้ก็มาใส่แป้งนะครับ ออกจากบ้านเมื่อเช้าครับผม แต่งานพอดีครับ ปลายทางเราก็อยุธยานะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวนี้ไปอยุธยาครับ กินหมูอยู่แต่ว่า อัน ตกไก่อย่างน้อย <laughs> หลายมืออย่างน้อยครับ เข้าบ้านตั้งแต่วันศุกร์ท่านผู้ชมถึงจะลงของแล้วเขาก็ได้ออกมานี่แหละ ก็มีงานครับโอ้ทำไมแบบ เศรษฐกิจทำไมมันเป็นอย่างนี้ครับท่านผู้ชม ทำไมงานการมันเป็นอย่างนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ ทุกปีนี้มันไม่ขนาดนี้นะ ทุกปียังพอได้เลี้ยงอยู่พี่เนาะ ว่าเห็นรถแข่งนี่มัน ทุกปีนี้ยังพอได้นะครับมาผมมีงานก็ได้ต่อเข้าเรื่องนะครับ มางานหาอย่างเงี้ย โอ้สุดยอดเลยครับพี่น้อง น้ำมันก็แพงครับค่าแรงก็ถูกครับ ทุกอย่างขึ้นหมดนะครับขึ้นราคาหมดนะครับยกเว้นค่าแรง มันไม่ balance กันนะผมว่านะ น้ำมันถูกค่าเที่ยวน้ำมันแพงค่าเที่ยวถูกอีกต่างหาก อะไรมันขัดกันไปหมดเลยครับท่านผู้ชมว่าไหม มาคือผมบ่ ชาลิงแซงก่อย คือมันขัดกันไปหมดเลยครับ คือหมอไปกับขี่มาพร้อมเลยต้องทนเอาหน่อยครับท่านผู้ชม ผมก็มารอขึ้นตั้งแต่เมื่อเช้านะเพิ่งจะได้ใส่นะครับตอนนี้ก็ออกมาแล้ว ขึ้นได้ขั้นที่3ครับผมขั้นที่3โอ้ เห็นแนวใดดอกไอเดียงก็ได้ มันขัดกันไปหมดครับมันไม่ balance กันเลย ไม่รู้เลยว่าจะไปทำมาหากินอะไร เมื่อวานโทรศัพท์เมียก็ถือลักครับโอ้ รายจ่ายวันนี้นี่เป็นหมื่นเลยครับ ตายตายตาย หนักอยู่ครับหนักอยู่ แต่ก็สู้ครับมันไม่ได้จ่ายทุกวันหรอก เดี๋ยวแมงเลี้ยนนี่เราอะ โทรศัพท์เมียถูกขโมยแล้วก็ พวกโปรแกรมแอปตังอะไรแอปอะไรนะแอปธนาคารเดี๋ยวเอิญผมบ่เคยมีหรอก นะครับผูกอยู่ในนั้นหมดนะครับไม่รู้ว่า มันเกี่ยวของเขาได้บ่วะ ไม่รู้ว่ามันจะเอาได้หรือเปล่านะ แล้วแกเขาโอนตังเข้าให้ด้วยเมื่อกี้นะครับถ้ามันโอนเอานี่ก็คือ เจ็ดเลยครับเจ็ดมันเลย เจ็ดโจรเลยแต่ก็ว่าน้ำหาคีไอ อีเมล เขาบอกตามอีเมลได้นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนั่นแหละ ตามอีเมลตามอีเมลอ่ะ อ๋อตัวทำอะไรกันนี่ ถือว่าเสียข้อไปนะครับไม่เสียดายหรอก ซื้อเอาไหมครับเท่านั้นเอง แต่ที่เสียดายก็คือพวก นี่แหละแอป ธนาคารแล้วก็อะไรอีก พวกรูปภาพอะไรเก่าๆอยู่ในนั้นเบิดไหนพี่น้อง พี่กินยังมา ตอนนี้เราก็หันหน้าเข้าเมืองกาฬสินธุ์นะครับท่านผู้ชม เบาะไอ้รถหัวรถเสาดังครับแต่ว่าเบาะดังแค่ไหน จักดังอย่างดอกเบาะอะไร วันนี้วันอาทิตย์ในเมืองไม่ติดเวลานี่หว่าเนาะ ผ่านเมืองเลยครับ ไปไปไป ไปไปไป ไปอยู่บ้านไปสามเขาครับไปดำน้ำกันสองมือกันเกือบตายว่ะพี่น้อง เสาร์อาทิตย์อ่ะ โอ้ ไอ้วันอาทิตย์นั่นได้เอ็ดเครื่องมือครับเครื่องมือไปเรียนรถดำ อ่านเขาครับ เจ๊เบิดมาพี่น้องก้มลายมา สุดเลยว่ะ หน้าเข้า แป้งจัมโบ้ครับพี่น้องใส่38โบ้ น้ำหนัก50 ตัน320 กิโลนะครับ ก็เกินครับพี่น้อง แต่กับวุฒิ <laughs> ดีที่ว่ารถผมมันไม่มีอะไร รถผมมันมีแค่ มันไม่มีอย่างเสียผ้ากับมีแต่เสียผ้าแล้วก็ กระติกน้ำไม่ใช่นะครับ มีแค่นั้นนะครับ ก็ที่หนักกันหนักเว้ยอะคือ เคลื่อนกับน้ำหนักคำเนี่ยเดี๋ยวเพิ่งละ น้ำหนักคำประมาณ2 ตันนี่นะ หนักไข่ครับหนักไข่ ข่างละตันครับไข่หำ เพื่อสิ โกเหรียญนะครับก็น้องหัวมันไปนะพี่น้อง รถดำน้ำ ทางกาฬสินธุ์นี่ก็ไปเอารถน้ำมันเสียสอบหลายคันเลยพี่น้อง เดี๋ยวอีกคันต่อไปผมจะไปเอากับเสียอยู่ รถดำหน่อยมาไป ส่งวัดเล่น เบิดงวดแล้วก็ขายเสีย โอ้ยทองกัน คือบ่เก็บเอารถสิไปขายเอาเงินอย่างเงี้ยคือบ่เก็บเอาเงินสดทันที เก็บบ่อยู่ครับผมเก็บเงินบ่อยู่ท่านผู้ชม ห้องส่งครับผมเก็บเงินบ่อยู่ เงินเข้ากระเป๋ายามใดนี่เบิด บ่เบิดกะ หายืมนะผู้นั้นผู้นี้นะครับนิสัยผม ก็เลยแบบ ตัดปัญหา ทุกสิ่งอย่างก็คือเกี่ยวกับแอปธนาคารอะไรนี่ก็ อยู่กับเมียหมดนะครับคือ ให้เมียเป็นคนถือหมด ของผมเลยมีแต่กดออกครับแล้วก็โอนไม่ได้ต้น บัญชีผมโอนไม่ได้แต่กดได้เพราะว่ามันรู้ไง โอนมันก็หู้แต่เขาเห็นว่าเปลี่ยนมันไม่เห็น โอนแล้วก็อะไรทุกสิ่งอย่างอยู่กับเขาหมด ยึดวันทำไม ได้ก็ตามมันนะครับ เสียไปแล้วก็หาเอาใหม่ครับวันนี้ก็ เอาตังค์กับน้องสาวว่าประมาณวันนี้จ่ายไป 8,000 โทรศัพท์ ซื้อโทรศัพท์มาให้เนี่ย แล้วก็ ยืมเขาใส่ต้องเกี่ยวเขาว่าบริกดเงินเมียอีก 2,000 เป็นหมื่น แล้วก็พอท่านได้รวมค่าจิปาถะแค่ละ100 200พอท่านได้นับเอา <laughs> วันนี้ต้องกดตังค์ไปใช้มันครับ ตอนนี้ผมก็กำลังจะเข้าอันนี้จะเป็นเส้นหนาเลี้ยงจำนะครับท่านผู้ชม ถ้าผู้ใดสังเกตว่างันจะเห็นว่าเลี้ยงจำอยู่ขวามือนะ ครับผมจะบุเข้าไปในเมียงนะครับ นี่ครับจอดตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวถ้ามองหันมันเลี้ยวว่าได้แล้วเนี่ยมันไม่จอดยังไง เอ็มว่ารถ ซูซูกิบ่ โอ้ยกันจอดยังไงก็เลี้ยวว่าได้แท้ๆ โอ้เสียวเลยว่ะ เบิ้งผมมีเลี้ยวได้บ่เนี่ยผมว่าผมเลี้ยวว่าได้แท้ๆเนี่ย นั่นน่ะที่มันตรงไปหันน่ะ โอ้ยถ้าพี่อยากยังเลี้ยวยากไหมท่านผู้ชม โอ้ยคิดว่าเนาะ ยังตอดออกมาอยู่อีพอเอ้ยตายแล้วไป ถึงบ่ยัง นี่แหละเดี๋ยวมันแตกตึมตรงนี้แหละ เฉียดนิดเดียวครับพี่น้อง โอ้ ถ้ามันบ่มีรถแต่ซูซูกิคันว่างั้น ก็บ่เป็นหยังครับก็เลี้ยวได้สบายสบาย ก็วงเลี้ยวมันจะ โอ้ ถ้าหยับไว้อีกนิดนึงว่าน่ะบ่ได้เลย ยาวแล้วพี่น้อง คนเราถ้าขับรถนานๆไปแล้วมัน กาบางเราแต่ว่ากับพลาดกับนี้คือกันนะครับกับว่ามันมา สิกาได้ตลอดมันก็มีพลาดเหมือนกันครับ บางทีเราเผลอเราอะไรนะครับ ขับรถนี่คนเก่งไม่มีหรอกครับตายหมดแล้วคนเก่งอ่ะ <laughs> คนใช้ความระมัดระวังกันหมดทุกคนนะครับ ก็เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับผม มีภาพเสียงเนื้อหาคำบอกคำจาอะไรที่ไม่เหมาะสมก็ กราบขอประทานอภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็จบไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ